ต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะฮะทางวันนาทีวีนะครับวันนี้ตอนนี้นะฮะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
โอ้โหใจหายจริงๆนะครับผมและวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับด้วยฝีมือของพวกเขาเหล่านี้ปาดคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์คนฟ้าคว้าดาว
เอาละครับก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับประกาศ ผลคะแนนโหวตสะสมครั้งแรก ของผู้แข่งขันทั้ง 8 คนครับ ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันนี้ตอน 6 โมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตสะสม อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศนะฮะ ผลคะแนนโหวตสะสมนะครับจากผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับไปยังผู้ที่ได้รับคะแนนน้อยที่สุดนะครับซึ่งผลคะแนนรวมของ2อันดับสุดท้ายนะครับผมต้องขออนุญาตที่จะไม่ประกาศนะครับว่าใครได้คะแนนคนละเท่าไหร่นะครับ และสำหรับผู้ที่ได้ผลคะแนนโหวตสะสมมากที่สุดมาเป็นอันดับที่1นะครับได้ไป 22.95% ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับตุ้มตามครับ อันดับที่2นะครับได้ไป 18.68% นะครับไม่ห่างนะครับและเขาก็คือ เนสครับ มาถึงอันดับที่3นะครับได้ไป 18.35% นะครับผมต้องขอแสดงความยินดีครับ น็อตครับ
สามอันดับแรกถือว่าคะแนนสูสีกันมากนะครับ
ใช่แล้วนะฮะอันดับที่4นะครับได้ไป 12.05% นะครับและเขาก็คือ จูเนียร์ อันดับที่5ได้ไป 8.12% นะครับ ขอแสดงความยินดีกับ แอปเปิลครับ ตอนนี้เหลือกวางเหลือ แอมและก็ซิวี่นะครับผมจะประกาศผู้ที่ได้อันดับที่6นะครับได้ไป 7.06% และเขาก็คือ ซิวี่ครับ สองอันดับสุดท้ายนะครับได้คะแนนสะสมรวมกันนะครับ 12.79% นะครับซึ่งก็คือกวางและก็แอมนะครับซึ่งผมต้องขออนุญาตที่จะไม่ประกาศนะครับว่าใครได้คะแนนคนละเท่าไหร่นะครับ
ท่านผู้ชมครับคะแนนสะสมนั้นยังไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดครับเรายังเปิดรับคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศอยู่จนถึง 6 โมงเย็นของวันอาทิตย์หน้านะครับ ตอนนี้ ยังทันครับรักใครชอบใครอยากให้ใครได้ไปต่อส่งคะแนนของคุณมาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบจะได้ไปต่อบนเวทีนี้สั้นหรือยาวขนาดไหนคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอย่านิ่งนอนใจนะครับคะแนนตรงนี้ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าใครจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อนะครับ
นะครับ
เพราะสัปดาห์หน้านะฮะจะเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วและแน่นอนนะครับในวันอาทิตย์จะมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ไปต่ออย่างแน่นอนนะครับผู้ชมครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นรีบส่งคะแนนคุณก็เข้ามานะครับผมในสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมจะได้พบกับการแข่งขันในโจทย์เพลงฮิตในรอบปีที่ผ่านมาครับ สัปดาห์หน้านี้รับรองเพลงฮิตเต็มเวทีอย่างแน่นอนใครอยากเข้ามาชมแบบสดๆนะครับขอบัตรได้พิมพ์ตัวทีแล้วส่งมาที่ 4242899 ครับ
ครับผมตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่มาพี่เพชรครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณวงดนตรีฟิวเจอร์
ขอบคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมทั่วประเทศที่ชมอยู่ทางมนนายทีวี
ขอบคุณมากครับอย่าลืมครับเส้นทางของผู้แข่งขันจะสั้นหรือยาวขนาดไหนคุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันได้ใหม่วันเสาร์หน้ากับการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับผม
ครับ แต่พรุ่งนี้จะมีการประมวลภาพด้วยนะครับของพวกเขาทั้ง 8คน
เราจะมีการประมวลภาพตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ให้ได้ชมกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่จะเปล่งประกายงดงาม
ขอขอบคุณใหม่ Clean and Clear Deep Action ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนเมืองไทยประกันชีวิตผลิตภัณฑ์ Rejoice Toyota Vios น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยแบรนด์ซุปไก่สกัดและเครื่องดื่มโค้ก
จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า
แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว